นี่ครับเมื่อเราเดินเข้ามาข้างในเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็น บรรยากาศของสวนหย่อมนะครับ ส่วนบริเวณนี้ที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถนะครับ ก็ทางเข้าก็จะเป็นทางทางด้านหน้านะครับ อันนี้
Let's go.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับ รายการ Pk พาเที่ยวนะครับ ใน อี พี นี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาเที่ยวที่วัดเขาชีจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ดังในอีกวัดหนึ่งนะครับ หรือว่าเขาชีจันทร์หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ดังของ จังหวัดชลบุรีนะครับ ที่เราเห็นนะครับที่เราจะไปนี่ก็คือเขาชีจันทร์จะอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่ครับเห็นแล้วทางเข้า เอาละครับตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับก็ลักษณะ ของ ลานจอดรถก็ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็มีทั้งรถทัวร์รถ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางเข้ามาถึงนะครับ จุดลานจอดรถนะครับ ที่วัดเขาชีจันทร์นะครับ ที่เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวในวันนี้นะครับ ก็ ที่ทุกท่านเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเขานะครับ ที่เราจะ ขึ้นไปกราบไหว้สักการะแล้วก็ถ่ายรูปกันนะครับ ก็คือวัดเขาชีจันทร์นะครับ ที่โด่งดังที่สุดก็คือมีองค์พระพุทธรูปนะครับ อยู่ที่เขานะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ให้เราถ่ายรูปนะครับ ส่วนบริเวณนี้ที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถนะครับ ก็ทางเข้าก็จะเป็นทางทางด้านหน้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับนี่ลานจอดรถแล้วก็จะมีร้านค้านะครับ เรียงยาวไปนู่นเลยนะครับยาวไปนู่น ตรงนี้ก็จะเป็น จุดนะครับ ให้รับประทานอาหารนะครับ ซื้อน้ำดื่มหรืออะไรนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะเดินไป เข้าไปที่ วัดเขาชีจันทร์นะครับ ว่าสถานที่นี้มีอะไรให้เราดูบ้างเนาะ นี่ครับ ตรงนี้เขาบอกว่าจอดเฉพาะรถบัสนะครับ ห้ามเอารถอย่างอื่นมาจอดนะ ตอนนี้ก็จะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับมาเที่ยว ฝั่งนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ เส้นทาง สำหรับผู้พิการนะครับสามารถที่จะ ขึ้นไปข้างบนได้นะครับนี้ก็จะเป็นทางเข้า นี่ก็เชิญร่วมบริจาคนะครับเพื่อพัฒนาและบำรุงรักษา พุทธสถานเขาชีจันทร์นะ นี่ก็จะมี กรอบรูปนะครับเป็นที่ระลึกนะ
Boleh boleh.
นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของเขาชีจันทร์นะครับที่ พาทุกท่านมาเที่ยวในวันนี้นะครับก็ เป็นลักษณะของเชิงเขานะครับที่มีองค์พระพุทธรูป นะครับ ประดิษฐานอยู่ณ หน้าผานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับร่มรื่นนะครับ น่ามานั่งพักผ่อนนะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งที่ขึ้นชื่อของ จังหวัดชลบุรีนะครับ ชาว ต่างชาติมาเที่ยวเยอะเลย นู่นต้องไปยืนถ่ายอยู่กับฝรั่ง มันถึงจะได้หมด
มีกล้องสองเลยนะ
นี่ครับเมื่อเราเดินเข้ามาข้างในเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็น บรรยากาศของสวนหย่อมนะครับ ก็ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกถ่ายมุมไหนนะครับก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งมุมมุมไกลนะครับที่มี กล้องนะครับให้เราส่องนะครับก่อนที่เราจะ ขึ้นมากราบไหว้นะครับ ก็จะมี บรรยากาศสวนหย่อมให้เราเดินนะคะเดินอ้อมนะ ตกแต่งได้สวยงามเลย นี่ครับ นี่คือบรรยากาศที่ เป็นรูป องค์พระพุทธมหาวชิระ อุตตโมภาสศาสดา นะครับ ประดิษฐานอยู่ที่ หน้าผานะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามา ถ่ายรูปกันก่อนเดี๋ยวเราพาทุกท่านไปดูในภาพรวมอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรชมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.